เรื่องอะไรนะ
แล้วเต่าเต่า
กระต่ายกับเต่า เย้
จะจะจับเต่า
เดี๋ยวแต่งตัวหล่อๆก่อน
นี่ มีอื่นอันด้วยมีอื่นอันตัวอะไรจ้ะ
ใช่ อึ่งอ่างตัวลาย เมื่อเช้านี้โอเนจับอึ่งอ่างใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ร้องไห้เลย พี่เอวาแย่งไปเหรอลูก ไม่ใช่ร้องไห้กลัวร้องไห้แย่งกันจับปะสิ เอ้า นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า เล่าเป็นร้อยครั้ง ใช่ไหม กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กระต่ายตัวหนึ่งชอบคุยโวโอ้อวดว่าวิ่งเร็วกว่าสัตว์อื่นๆ ข้านี่นะ วิ่งไวกว่าใครทั้งหมดเลย ไม่มีใครหรอกที่จะวิ่งเก่งกว่าข้าได้แล้วข้าเนี่ยวิ่งไวมาก วันหนึ่ง วันหนึ่งขณะกระต่ายเดินมาพบเต่า เดี๋ยวก่อน เด็กๆ เด็กๆ สิบนาที สิบนาที เบาเสียงแล้วก็อย่าเพิ่งคุยกัน โอเค จะทดสอบอ่านกระต่ายกับเต่าก่อน เอาใหม่ จึ๊บ อื้อ เรื่องอะไรนะลูก ลืมแล้วเนี่ย ชื่อเรื่องอะไร
จะเลือกจับเต่าจับเต่า
ใช่ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กระต่ายตัวหนึ่งชอบคุยโวโอ้อวดกว่าสัตว์อื่นๆเลย คุยโวว่าไงรู้ไหม
นี่มี เป็นนะแบบเป็นอย่างนี้เอ้ยเอ้ย
เอ้ย มีกวางด้วย
นี่เอะ
มีหมูป่าด้วย ใช่ไหม
นี่เอะ
นี่ตัวอะไรลูก
จะรอด
จะลอก โอ้โห ใครก็มาฟังเลยว่า เฮ้ย ไอ้เจ้ากระต่ายมันพูดอะไรนะ
นี่จะรอดจะรอด่
ใช ตัวนี้ล่ะ
ตอนนี้เจ้าหมาป่า
หมาป่า ตัวนี้ล่ะ
เจ้าหน
เอูอ ตัวนี้ล่ะ
เจ้าหนู
ใช่ โอ้โห มีสัตว์มาฟังมันเยอะเลยนะ ฟังกระต่ายคุยเนี่ย มันคุยว่าข้านี่นะวิ่งไวมาก วิ่งเก่งกว่าใครทุกคนในป่านี้เลย
นี่หมูป่า
ใช่โลก อ่า ดูสิ วันหนึ่ง กระต่ายเดินมาพบเต่ากำลังคลานต้วมเตี้ยมก็หัวเราะเยาะใหญ่เลย โธ่เอ้ย เจ้านี่มันเชื่องช้าจริงๆ ข้าน่ะวิ่งปลุดเดี๋ยวก็ไปไกลลิบมองไม่เห็นตูดแล้วเนี่ย เจ้าเต่ารู้สึกขุ่นเคือง จึงท้าว่าถ้าอย่างนั้นมาวิ่งแข่งกันไหมล่ะ <laughs> กระต่ายก็รับคำท้าด้วยความลำพองใจ ได้เลย เรามาวิ่งแข่งกัน อึ๊บ วันแข่งขัน ทันทีที่กรรมการหมาจิ้งจอก
อืม
ให้สัญญาณออกวิ่ง กระต่ายก็กระโดดวิ่งจิ้วไปไกลลิบเลย ฝ่ายเจ้าเต่าแม้เชื่องช้า
นี่ อบ
แต่ก็คลานอย่างมุ่งมั่นนะ ค่อยๆคลานไป
อบแน่อบ
กบก็มาดู นี่มีตัวอะไรด้วยเนี่ย ตัวอะไรลูก
ด้วย
ควาย เมื่อวานนี้โอเนไปให้หญ้าควายมาใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ตัว
อืม
ตัวร้อนไงไง
ควายร้อง มอ มอ อุ้ย กระต่ายวิ่งไปแล้ว ชิว วิ่งเร็วมากเลย ฝุ่นตลบเลยเห็นไหมเนี่ย ยีราฟชะโงกคอดูใหญ่เลย อ่า กระต่ายวิ่งมาได้ครึ่งทาง เหลียวหลังไป มองไม่เห็นวี่แววเต่าก็ชะล่าใจ คิดว่าตนต้องชนะแน่
นี่น็อตเออ
ๆ ได้ยินเสียงนกร้องจิบจิบจิบลมพัดเย็นดี กระต่ายจึงแวะเข้าไปนอนพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมพัดเย็นสบาย เฮ้ย จนเคลิ้มหลับไปเลย สบายดีจริงๆ นอนกลางวันสักตื่นก่อนดีกว่า เจ้าเต่าคานต้วมเตี่ยมไม่มาสักทีเลย โอเนนอนกลางวันหรือยังลูก
ยัง
อย่า นอนไหมวันเนี้ย นอนหรือยัง
ไม่นาน
ฮะ
นะ
ไม่นอน อื้อหือ เดี๋ยวก็นอนกลางวันนะ จะได้แข็งแรงนะลูกนะ นั่นแน่ ขณะที่กระต่ายหลับอยู่ เจ้าเต่าเดินเรื่อยมาจนถึงต้นไม้ที่กระต่ายหลับอยู่เลย แล้วก็เดินผ่านไปอย่างไม่ย่อท้อ โอ้ เจ้ากระต่ายมันคงเหนื่อยดิ วิ่งมาซะเร็วเลย เราเดินไปก่อนดีกว่า ในที่สุดเจ้าต่ายก็เดินเข้าเส้นชัยได้สำเร็จท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆ เย้ เต่าชนะแล้ว เจ้ากระต่ายมันขี้โม้เหลือเกิน เห็นไหมล่ะ มีแต่คนเชียร์เจ้าเต่าเลย ฝ่ายกระต่ายงัวเงียตื่นขึ้นมา รู้สึกตัวว่าเผลอหลับไปนาน
หมา ป่า หมาป่า
หมาป่าดีใจไหม มันทำท่ายังไงหรอก ทำท่า ชัยโย อย่างนี้เลย
หมาป่าจับอันนี้
เอ้ย <laughs> ฝ่ายกระต่ายงัวเงียตื่นขึ้นมารู้ตัวว่าเผลอหลับไปนานก็ตกใจ ตะลีตะลานรีบวิ่งไปยังเส้นชัยแต่ช้าไปเสียแล้วนะ กว่าจะมาถึงเส้นชัย
นี่ มันเจีย
เต่าก็เข้าเส้นชัยไปก่อนแล้วเนี่ย โอ้โห ว้าหงอยเลยเจ้ากระต่ายน้อย
นอนมานาน
มัวแต่นอนอยู่นั่นเนี่ย ใช่ไหมลูก เจ้ากระต่ายจอมโอ้อวดจึงได้แต่ก้มหน้ายอมรับความพ่ายแพ้ด้วยความเศร้าใจ
ใช่
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะ จื้อจบแล้วสนุกไหม?